อุ้ย มิสเตอร์โดนัทหนูคิดว่าชื่อเขาน่าจะเป็นชื่อ มิสเตอร์โดนัทหรือเปล่าไม่ใช่แมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์ชื่อแมคโดนัลล์อุ้ย
ดูดวงเทพธิดาพยากรณ์ คุณอะไรกวักดีอ่ะคุณเทพกวักคุณเทพธิดากวัก โอ้ยเหนื่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้น้องอะไรวะน้องอะไรแบบไอทีอ่ะเป็นแบบเทคโนโลยีอ่ะเออมาจากน้องหลักสี่มาจากไอทีสแควร์
สวัสดีค่ะมีวันลอตู้ซ่อนหมีโสดจีบได้คนเดิมกลับมาแล้วจ้า comeback จ้า
สวัสดีค่ะพบกับอิฟเฟ่โลล่า
สวัสดีครับผมฮิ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 ม โอ้
สวัสดีจ้าน้องแม็กกี้ค่ะ
ฮะวันนี้เป็นน้องแม็กกี้ทำไมวันนี้เป็นน้องแม็กกี้ล่ะ
เป็นน้อง เป็นเด็กเล็กเพราะว่ามีผู้ใหญ่มาแข่งด้วย
สวัสดีจ้า สดใสไหม
วันนี้รู้สึกสดใสนะนอนเต็มใช่ป่ะ
นอนเต็ม
ปกติคือนั่งแล้วก็แบบแอบหาวอะในแมสอะคือเห็น
แอบหาว
<laughs> ยิ่งเวลาแบบถ่ายกันหลายๆคนแล้วแบบคนอื่นมาพูดอยู่อะเราแบบไม่ต้องโฟกัสอะไรเราก็จะ
ถือว่ามีแมสก็เลยหาวซะหน่อย
<laughs> แต่เห็น
น่าเกลียดจัง
<laughs> แต่วันนี้หน้าตาสดใสมาก
เอาดี
จริงวันนี้หน้าตาสดใสจริงแล้วก็มีสิทธิ์นะบอกเลยว่า challenge วันนี้มีสิทธิ์ที่มงจะลงเราเคยผ่านการทายมาเยอะเห็นจอแบบนี้ตอนนี้คือเรามีจอทีวีอยู่ตรงหน้า
ๆตื่นเต้นมากคือแบบไม่ได้เห็นจอนานมาก
เราห่างหายไปนานนะ
นานอยู่นะ
เราทำ challenge รูปแบบอื่นๆมาช่วงนี้เยอะ
ใช่ใช่
นะไม่ได้ทายกันมานานเราเคยทายหลายอย่างเกี่ยวกับสินค้าบริการไม่ว่าจะเป็นสโลแกนโลโก้ราคาแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่เคย
ทายอะไรวะ packaging เหรอ
ทายมาสคอต
ก็ไม่น่าจะยากหรอกมั้ง ไม่ยากหรอก MV ทุกเมื่อเพื่อเธอของพี่ตู่ภพธรอ่ะผมก็ใส่มาสคอต
เธอสำหรับฉันนั้นสำคัญแค่ ไหน
เฮ้ยคนนี้เขามีประสบการณ์ตรงกันเนี่ย
ผมเคยใส่มาสคอตมาหลายงานมาก
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าให้ทายมาสคอตเนี่ยเราจะทายได้ไหมสำหรับกติกาเหมือนเดิมง่ายๆก็คือเราจะมีภาพมาสคอตให้นกมีเวลาให้12วินาทีต่อ1ภาพสิ่งที่บีต้องตอบมี2อย่างเป็นมาสคอตของแบรนด์อะไรองค์กรอะไรกับตอบชื่อของตัวมาสคอตนั้นด้วยดังนั้นในข้อหนึ่งจะมี2คะแนน
หนูหนักใจกับชื่อของมาสคอตนั้นเราอ่ะจะจำว่าน้องคนนี้มาจากแบรนด์อะไรแต่เราจะไม่ค่อยรู้ชื่อนาง
ขนม ถั่วลันเตา อุ้ยอุ้ยใช่ปะวะ
โกแก่
ชื่ออะไร
ชื่อเก๋า
โกแก่มันทุกเม็ดพี่โกแก่ไง ชื่อพี่โกแก่มันทุกเม็ดก็นั่นแหละ
เท่าแก่น้อยเอ้ยโกแก่ คุณโก
โกแก่ไงหุยแล้วเขาชื่ออะไรอ่ะก็ชื่อลุงโก
ถั่วลันเตาอบกรอบ
ชื่อแบรนด์อะไร
ชื่อถั่วลันเตาไงชื่อแบรนด์ถั่วลันเตา ชื่อแบรนด์อะไรวะหนูเคยกินที่เป็นกลมๆว้า
โก โกนุก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่ใช่พี่เก่าแต่ว่าเป็นพี่โก นะ น่าเสียดาย
โกแก่คุณโกโกนุก
ชื่อโก
ไม่น่าเล่นเลยกู
KFC อันนี้ KFC
โอ้ยอันนี้ KFC คุณลุงเคนตักกี้คุณลุงเคนตักกี้
KFC ลุงผู้พันอเล็กซานเดอร์ ซันเดอร์
ผู้พันอะไรนะ
ผู้พันอเล็กซานเดอร์
ชื่อ เขาชื่ออะไรอ่ะหนูจำชื่อผู้ผลิตไม่ได้
พี่เคยบอกด้วยนะ
เออพี่เคยบอก
ผู้พันเซนเดอร์จาก KFC คือไม่รู้ไม่ได้นะเพราะกินบ่อยมาก
KFC คุณลุงผู้พันแซนเดอร์
เอาผู้พันเซนเดอร์ กูเกือบแล้ว
KFC ถูกต้องแต่เขาไม่ได้ชื่อผู้พันอเล็กซานเดอร์เขาชื่อผู้พันแซนเดอร์
ผู้พันโจปะ
ผู้พันแซนเดอร์
เออผู้พันแซนเดอร์
ผู้พันแซนเดอร์นะไม่ใช่คุณลุงเคนตักกี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ว้ายเขาลูกอม ลูกอมอ่ะแบรนด์อะไรวะอีไม่กลมๆอ่ะหนูไม่รู้จักชื่อแบรนด์อ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ M&M หรอ
ชื่อน้องเข้มไป
มาจาก M&M ชื่อ M อรรถพล
อย่าร้อนตัวเราไม่ได้ทำถ้าเธอไม่ได้มีใคร
อันนี้ไม่ใช่ M&M แป๊บนึงนะอันนี้ลีบอกว่าเชื่อคุณมากคุณมากๆแบบมากๆที่สุดลีไปก่อนป่ะ
นี่ไงตาวิเศษ พี่ตาวิเศษ พี่เขียว
นี่ อะไรวะคุ้นมากเลยอ่ะตาวิเศษเห็นนะแบรนด์กทม ตาวิเศษเห็นนะ
ตาวิเศษ
ทันพี่ แปลว่ามันฝังอยู่ใน cerebrum เราลึกมากจริงๆ
คือมันเห็นปั๊บแล้วมันรู้เลยอ่ะตอนเด็กมันแบบมันตอกย้ำซ้ำ
ใช่
ต้องรุ่นเราเนี่ยแหละถึงจะรู้
เออเนาะ
เฉียด30ขึ้นไปนะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วน้องมิชลินค่ะ
เออ
อันนี้มิชลินมิชลินแต่เขาชื่อเอ้ย มิชลินใช่ดิแต่ว่าชื่ออะไรอ่ะมีชื่อด้วยเหรอ
รอรถ แบรนด์รอรถแต่เราไม่รู้อะไรอ่ะเออ
น้องมิชลินน่ะเขาชื่อคุณอะไรอ่ะมิสเตอร์ คุณมิชลินชื่อมิชลินนั่นแหละแล้วก็มาจากแบรนด์มิชลิน
มิชลินไง
อันนี้มิชลินน้องห่วงยาง
นี่ไงมิชลินพี่ยางพี่ยางมิชลิน
เขาชื่ออะไรชื่อพี่ยาง
พี่ยาง พี่ยางพี่มิชลินมิชลิน
มิชลินบอยอะ
อ่า คือยี่ห้อมิชลินแต่ว่าชื่อน้องคือบีเบนดัม
อ้าวบีเบนดัม
เป็นบีอะไรกับบีเบอร์เลอร์
เออบีเบนดัมกับบีเบอร์เลอร์
เออ
ทีน่าแนท
น่าจะตอบว่าบีว่ะ
บีเบอร์เลอร์
เออบีเบอร์เลอร์ไปเลย
ก็คล้ายๆกัน
น่ารัก
อุ้ย มิสเตอร์โดนัท หนูคิดว่าชื่อเขาน่าจะเป็นชื่อ มิสเตอร์โดนัทหรือเปล่าไม่ใช่แมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์ชื่อแมคโดนัลล์อุ้ย
คุณแมคโดนัลล์ไงมันมีชื่อเหรอ มาจากแบรนด์แมคโดนัลล์ชื่อแม็กกี้
แมคโดนัลล์ ชื่ออะไรวะ โจ๊กเกอร์ไม่ใช่ชื่อแม็กบอยโอ้ย
เอ้ยโรนัลโรนัลของแมคโดนัลล์ค่ะอันนี้คือ เราโตมากับมันเราไม่รู้ไม่ได้จริง
พี่โรนัลนี่ไงแมคโดนัลล์ไงโรนัลอันนี้ไม่พลาดมาสคอตของเล่นคือเยอะมากที่บ้านเอาดีๆ
อันนี้ไม่พลาดพลาดไม่ได้เพราะเต็มบ้านแม็กกี้เลย
เต็มบ้านมาสคอต
เขาชื่อคุณโรนัลเนาะ
โรนัลใช
โรนัล่แมคโดนัลจากแบรนด์แมคโดนัลนะจ๊ะ
อันนี้แมคโดนัลล์
ไม่ใช่มิสเตอร์โดนัทเนาะ
เออแบบเกือบลืมอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะหนูขอมั่วๆแล้วกันหนูขอชื่อน้องมังกรแบรนด์MK MK ไปมาเขาตอนนี้คุณ MK
นี่ไงปตท ชื่อพี่ก้อน
ชื่ออะไรนะ
ชื่อก้อน ชื่อก้อนไม่ใช่หรอ ชื่อก้อนน้ำเงินชื่อพี่บูพี่บู
ปั๊มปตทป่ะมาจากปั๊มปตทชื่อน้อง มังกรฟ้า จัง
น้องน้องก๊อตจี้ น้องก๊อตไม่มีธรรมาปะวะน้องก๊อตจี้ของปตทอ่ะปตท
อันนี้ปตท ชื่อก็อดซิลล่าอะไรสักอย่างนะก็จิ เอ้ย
<laughs>
ใช่ เราไปจำว่ากอตจิเป็นชื่อแบบดาราไปแล้วไง
เลยลืมน้องไปใช่ไหมอ่ะ
ใช่
มันจะมีช่วงหนึ่งเขาจะแจกตัวของเล่นอะ
อ่าอ่า
แล้วไขร้านแล้วมันติ๊ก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 แล้วก็จะเขียนว่ากัจจิกัจจิ
บาร์บีคอนแบรนด์บาร์บีคิวพลาซ่า
นี่ไงพี่ก้อนมาจากบาร์บีคอนมาจากบาร์บีคิวพลาซ่าชื่อบาร์บีคอน
บาร์บีคอนไง บาร์บีคิวพลาซ่าบาร์บีคอน
บาร์บีคอนบาร์บีคิวพลาซ่า
บาร์บีคอนอันนี้บาร์บีคอนบาร์บีคิวพลาซ่า
บาร์บีคิวพลาซ่าอันนี้ไม่มีใครไม่รู้เนาะอันนี้ทีมเราสายแดกทุกคน
ถูก
อันนี้ไม่มีใครพลาดเลย
เพราะว่าทุกคนก็คือตะกละ
จริงเรื่องบุฟเฟ่ไว้ใจเราได้นะ
วนเวียนกับการกิน
AIS อุ๊ย ใช่เหรอ AIS ชื่อน้อง ชื่อน้องเลโอน้องสปีดน้องสปีด
มาจากแบรนด์ AIS ชื่อน้องไออุ่น
อันนี้น้องใจดีป่ะเขาชื่อใจดีป่ะใจดี AS ใช่ป่ะชื่ออะไรวะ
นี่ AS น้องสุขใจ ปันสุขสุขใจดีใจสุขใจ
นี่ไงพี่อุ่นใจของ AIS อันนี้พลาดไม่ได้เพราะว่าหนูใช้เครือนี้ด้วย
อ่า อุ่นใจ
ไออุ่นอะไรก่อน
แม็กกี้เป็นคนเดียวที่ตอบชื่อน้องถูกคนอื่นจะไปสุขใจดีใจปันสุขอะไรกันอยู่อย่างนี้
เห็นไหมโอ้โห
ตอนนี้ AIS เขามีบริการใหม่ที่ว้าวมากมาแนะนำกัน
อ่า
เหมาะมากสำหรับสถานการณ์ในยุคนี้ยุค New Normal แบบนี้นะนั่นก็คือ
อ่า
V Avenue นะเป็นแหล่งรวมศูนย์การค้าเสมือนจริงแห่งแรกในโลกเป็นแพลตฟอร์มการช้อปปิ้งรูปแบบใหม่ผ่านเทคโนโลยี 5G เพื่อให้เราได้เปิดประสบการณ์ช้อปปิ้งรูปแบบใหม่เสมือนจริงแบบ 360 ที่แรกของโลก
โอ
เหมาะมากกับนักช็อปแห่งยุค
้
New Normal และก็จะขาดไม่ได้เลยพอพูดถึงการช้อปปิ้งมันก็จะต้องมีร้านอาหาร ซึ่งเป็นร้านอาหาร Virtual Restaurant แห่งแรกบน V Avenue Power by AIS 5G
อืม
ซึ่งได้ยกแบรนด์ดังในเครือนำโดย Barbecue Plaza ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะ มาให้คนไทยได้สัมผัสประสบการณ์ดิจิทัลในแบบฉบับร้านอาหาร พร้อมมอบดีลดีสุด Exclusive ส่วนลดค่าอาหาร 100 บาท เมื่อสั่งอาหารในราคา 750 บาทขึ้นไป
อืม
ผ่าน V Avenue by AIS 5G พิเศษเฉพาะวันที่ 1 กันยายนถึง 30 พฤศจิกายน 2564 นี้เท่านั้น
อ่า
เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ลองเข้าเว็บไปดูนะจ๊ะ ลองเข้าไปดูเข้าไปเล่นเข้าไปสั่งกันนะ เพราะว่าดีลดีมากๆ
ใช่
และผู้ชนะในวันนี้จะได้อาหารชุดจาก Barbecue Plaza ด้วยจ้ะ จะสั่งมาให้กินเลย เออ จะลองสั่งมาให้กินกันเลย
กินเพราะว่าอยากตอนนี้อยากกินบาร์บีคิวพาสต้าอยู่แบบโฆษณามาบ่อยมาก
อุ้ยอันนี้เคยเห็นตอนเด็กๆเลยอะหนูคิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์เสือมันเรื่องความเร็ว รถนิสสัน
ชีโตสไม่รู้ เขาเป็นใครนะคะคนนี้ คุณโอ้ย
นี่ชีโตสชื่อชีต้า
นี่ไงชีโต๊ดพี่ชีพี่ชีพี่ชีต้า
ชีโต๊ดค่ะมาจากแบรนด์ชีโต๊ดชื่อว่าชีต้า เพราะนางเหมือนเสือชีต้า
พี่เสือพี่ไทเกอร์ พี่ ลีโอพาร์ดลีโอพาร์ด
ลีโอพาร์ด
โอ้โห
อะไรนะลีโอพาร์ด PARD อ่ะ
ลีโอปาร์ดชัด
ต้องตีเนาะ
ไม่ใช่หรอลีโอพาร์ด
เขาชื่อเชสเตอร์เป็นเสือชีต้าจริงๆเขาเลยชื่อชีโตสไง
จริงป่ะ ประเด็นคือชีต้าหนูเล่นคำเฉยๆไม่คิดว่าจะแบบถูกครึ่งนึง
ชีโต๊ดอะแจกเหรียญโปเกมอน
เราสะสม
ใช่ครับเอาไปเตาะกินกับเพื่อน
เออ
อะไรอะพี่ไม้ หมีดำหมีดำมาจากแบงคอกของญี่ปุ่น
ชานม ชื่อน้องอะไรอ่ะ ชื่อแบฮักล่ะแบฮักไปมั่วๆไปของแบรนด์แบฮักชื่อน้องแบร์
เออ
โอ้โหญี่ปุ่นด้วยอ่ะ โมลูลุโมมารุ คูมามะ คูมง
เลเล่ที่
อันนี้โอ้ยตายละ
คุมามงชื่ออะไรวะ คุมามงคือชื่ออะไรวะชื่อสถาบันกวดวิชา
คุมะมง
มะมงเป็น
คุมะมง
เป็นตัวแทนของ
อ๋อ กูลืมเลย ญี่ปุ่น โอซาก้า
คุมะมง ชื่อของเขาคือคุมะมง เมืองคุมาโมโตะ ไม่ใช่โอซาก้าเฮ้ยแต่เราก็มีความรู้เยอะอะเนี่ย
แน่นอน
เออแต่แค่ชื่อผิดเมืองผิด
โตเกียวบานาน่าหรอหรืออะไร มาจากแบรนด์โตเกียวบานาน่าชื่อกล้วยหอมจอมซน
โตเกียวบานาน่าเขาเป็นใคร ผสมกับเทเลทับบี้ด้วยเนี่ย
บานาน่าของนี่โตเกียว
บานาน่า โตเกียวดิฟ โตเกียวโตเกียวโตเกียวบอสโตเกียวบานาน่า
อันนี้ก็เหมือน AIS เหมือนกันนะ AIS ไปมั่วอีกอันหนึ่งอัดซ้ำอัดซ้ำ
อีกอัน มันจะ
เราไปถ่ายที่ญี่ปุ่น โอ้โหภาพมาหลอก
ถ้าไปดูคลิปมันจะมีไวรัลอะช่วงที่เป็น Money Expo อะน้องเต้นแรงมาก พี่ว่าอีฟอะไปทำงานมาสคอตได้นะ
เอ้า หนูกับบี
ได้
เป็นมาสคอตของตัวที่ twerk ไม่หยุด twerk จนตายอ่ะ
เป็นแบบนั้น
ใช่
อุ้ย เกมชื่อน้องชีตาเกม รันอะไรนะที่มันนั่นน่ะที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะหมุนๆน่ะ
อันนี้เหมือนโซนิกเลยอ่ะ
ไปอยู่กับบีได้เลยอะ
ชื่ออะไรอันนี้ไม่รู้จักอะแต่ก็คุ้นนะโอเค น้องตารางอ๋อต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับรถแน่เลยค่ะ
นี่คุ้นมากเลยอะนี่คุ้นมากเลยอะพานาโซนิกป่ะ
อันนี้น้องอะไรวะน้องอะไรแบบไอทีอ่ะเป็นแบบเทคโนโลยีอ่ะเออมาจากน้องหลักสี่มาจากไอทีสแควร์
อันนี้ไงโอลิมปิกชื่อบลูน่า บูน่าแคทเพราะว่าเป็นแมวตัวสีน้ำเงิน
เออ
เขามีตัวเมียด้วยป่ะสีชมพูอ่ะ
เออ แม็กกี้เป็นคนเดียวที่ตอบถูกว่าเป็นมาสคอตของ
โอลิมปิก
โอลิมปิก 2020 เนอะที่โตเกียวนะน้องไม่ได้เป็นแมวและน้องมีชื่อว่ามิไรโตวะคือมันจะเห็นเลยอะว่าใครใช้ชีวิตแบบไหนสนใจอะไรบ้างจากการทายอะกูเห็นเลยเอาจริง
อ๋อ
อันนี้ก็คุ้นน่ะแต่จำไม่ได้อะค่ะประกันภัยเหรอ อะไรวะ คุ้นจริง
อันนี้กรมทางหลวง เอ้ยไปรษณีย์ไทย ชื่อน้อง Postman Postman เกี่ยว
บุรุษไปรษณีย์สีแดงมาจากไปรษณีย์ไทยชื่อน้องหนูน้อยหมวกแดง
<laughs> ได้วะ
ไปรษณีย์ไทยชื่อน้องขนส่ง
<laughs>
อันนี้ไปรษณีย์ไทยชื่อพี่สวัสดิ์เขาทำหน้าสวัสดิ์ชื่อพี่สวัสดิ์
เออ
ชื่อ ลุงเป็นลุงอ้วนเหรอ
เขาเป็นหนุ่มอยู่เลยเขาชื่อหนุ่มไปรษณีย์
หนุ่มไปรษณีย์
เออ
เอ้ยก็ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Postman ไง
เขาไม่มีเขาชื่อแบบหนุ่มไปรษณีย์
อะไรอ่ะอันนี้ต้องไทยๆหน่อยอ่ะมาจากพิพิธภัณฑ์เด็กชื่อว่าคุณแม็กกี้อีกแล้วเพราะเหมือนพี่แม็กเลย
นี่ไงททท ไทยเที่ยวไทยชื่อพี่ชาติ
พี่ชา
เขาใส่ชุดไทย
เฮ้ยอันนี้เหรออะไรอ่ะ Master Chef ไม่รู้
อุ้ยอันนี้เป็นเชฟชัวร์เลย อาหารอะไรที่มันดังๆว่าอาหารญี่ปุ่นละกันMK ป่ะเอา MK ซ้ำชื่อลุงหนวด
BTS ชื่อสวัสดี
เออ
ชื่ออะไรวะ
ใช่หรอ ไม่ใช่รูปรถไฟที่มีหน้าหรอ
อันนี้คือ BTS ถ้าขึ้นไปอยู่บนป้ายใช่เป็นมาสคอตชื่อหนูด่วนคุณดูดีๆชุดเขาไม่ใช่ชุดเชฟเขาเป็นชุดราชปะแตนนะเป็นชุดไทย
อ๋อเหรอ
เออ
เหรอ
เมย์เหมือนบีเนอะหลายอันมากอ่ะหลายอันมากไทยเหมือนกันเลยอ่ะงงมากอ่ะ
ชุดความคิดนั้น
เออชุดความคิดมันอยู่ด้วยกันได้อ่ะ
จังเลยอ่ะ ดูดวงเทพธิดาพยากรณ์ SCB SCB คุณอะไรกวักดีอ่ะคุณเทพกวักคุณเทพธิดากวัก เหนื่อยมากเลยอ่ะ
SCB ชื่อ อะไรนะ แม่ย่านางไม่ใช่ไม่ใช่แม่นาง แป๊บนึงช้าๆหน่อยดิโอ้ย มันติดอยู่ตรงเนี้ย
นี่นางกวัก SCB เจนนิเฟอร์ เฮ้ยชื่ออะไรกันมีชื่อด้วยเหรอคริสติน่าใส่ชุดไทย
แม่มณี แม่มณีของไทยพาณิชย์
อุ้ยมาจากไทยพาณิชย์ชื่อแม่มณี แม่มณีค่ะเข้าไปจะเจอเลยนางก็จะกวักมือเรียกโชค
ชื่อแม่มณี
ผมก็เลยแม่มาก่อนไงแล้วพอแม่ปุ๊บย่านางมาเลย
นี่บัตรเครดิตจ่ายยัง
จ่ายผ่อน
จ่ายผ่อน
อันนี้ก็เคยเห็น ชื่อ ไอ้ล่ำ แบรนด์ อะไรวะ
มาติคีนบิ๊กซอ
ชื่ออะไร
พี่วิก
อันนี้วิกซอใช่หรอวะกราวิสคอนไม่ใช่วิสคอวิกซอ
ชื่อ
ซอวิก
ใครวันนี้ จำไม่ Mister Muscle ใช่ป่ะ
อันนี้ มาจาก Mister Muscle ชื่อ Mister Muscle
อันนี้คือ Mister Muscle แสดงว่าไม่ค่อยได้ทำความสะอาดบ้าน
จริงปะเนี่ย
ที่ฮิมไปตอบบิ๊กซอ บีคิดว่าใครน่าจะตอบได้เยอะสุด
หนูว่าพี่ฮิมมีสิทธิ์เพราะพี่ฮิมเขาได้โลโก้
ก็จริง
ใช่พี่ฮิมพี่แม็กกี้อะไรอย่างเงี้ย
ไอคิดว่าใครน่าจะสู้
คิดว่าเป็นพี่เมย์หนูขอโทษนะพี่เมย์นางจะแบบว่าไม่ค่อยจำพวกรายละเอียดพวกนี้สักเท่าไหร่น้องชื่ออะไรก็นางก็จะแบบไม่ได้สนใจอ่ะ
โอเค
เฮ้ย
หน้าตาคือดีใจมาก
คือมันไม่ได้กินนานมากแล้วมันแบบชอบอ่ะชอบกินบาร์บีคอนมาก
และเมย์จะเป็นผู้ชนะสำหรับ challenge ทายมาสคอตของเราวันนี้
เป็นไงล่ะเอฟ
สบประมาทกันไว้ดีนัก
ดีนัก
ซึ่งตรงหน้านี่คือรางวัลของผู้ชนะอย่างที่เราบอกเอาไว้นะจ๊ะ ผู้ชนะจะได้รับชุด double หมูจุใจไปเป็นรางวัลจากบาร์บีคิวพลาซ่า
คุ้มมากเลยอ่ะ
ซึ่งจริงๆ ชุดนี้มันกินได้แบบ 3-4 คนเลยแต่เราไม่แบ่ง่ใคร
ใช
แต่ว่ามันมีคนรอนะ มันบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเกิดใครชนะเดี๋ยวจะมาขอแบ่ง
อ๋อมีหน้าล่ะบีเลยไม่กลับบ้านใช่ป่ะ
นั่งรออยู่ข้างหน้าใช่ป่ะ
นั่งรอ
ก็คือถ่ายเสร็จแล้วเสร็จงานแล้ว
ก็คือรอแดดค่ะ
คือหลายคนน่ะ ช่วงล็อกดาวน์อ่ะอยากกินเราไม่ได้กินคือตอนนี้คลายล็อ่กดาวน์แล้วถ้าไปที่ร้านคนก็จะเยอะนะ
ใช
อันนี้คือเราสามารถสั่งมาทานที่บ้านได้เลยพร้อมเตาให้ยืมนะจ๊ะ
เย่อหยิ่ง
อันนี้เขาให้ยืมเนาะเตาเนาะต้องคืนนะทุกคน
โอเคไม่ได้ให้เลยนะ
ไม่ได้ให้เลย อันนี้พี่ลองสั่งมาจาก V Avenue นะ แหล่งรวมศูนย์การค้าเสมือนจริงแห่งแรกในโลก แพลตฟอร์มการช้อปปิ้งรูปแบบใหม่ผ่านเทคโนโลยี 5G เพื่อให้เราได้เปิดประสบการณ์การช้อปปิ้งรูปแบบใหม่เสมือนจริงแบบ 360 ที่แรกของโลก
เออ
ต้องลองเข้าไปเล่นดูนะ คือมันว้าวมาก คือเข้าไปแล้วแบบ
อืมอืมอืม
360
มันดูเก๋ๆล้ำยุค
เหมาะกับนักช็อปแห่งยุค New Normal ตรงหน้าเรานี้นะ ถ้าใครอยากจะลองเข้าไปที่ Barbecue Plaza เนอะก็คือจะเจอร้านอาหาร Virtual Restaurant แห่งแรกบน V Avenue Power by AIS 5G จ้ะ
เท่มากๆเลยค่ะ
ซึ่งแบบ ยกขบวนกันมาแบรนด์ดังในเครือนะนำโดย Barbecue Plaza ชานาโพชา แล้วก็ Red Sun ให้คนไทยได้สัมผัสประสบการณ์ดิจิทัลในแบบฉบับร้านอาหาร จัดเต็มชุดเมนูสุดพิเศษให้ลูกค้า AIS และ AIS Fiber คือมาพร้อมดีลดีสุด Exclusive ส่วนลดค่าอาหาร 100 บาท เมื่อสั่งอาหารในราคา 750 บาทขึ้นไป
อ่า
อย่างชุดนี้ถ้าเกิดเราเป็นแบบลูกค้า AIS หรือ AIS Fiber ก็ลดอยู่แล้ว สามารถสั่งได้ผ่าน V Avenue by AIS 5G พิเศษ เฉพาะวันที่ 1 กันยายน ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 นี้เท่านั้น
ต้องรีบนะทุกคน
ใครอยากตามดูที่คอมเมนต์แล้วปักหมุดไว้ให้ พี่ถามเมย์หน่อยว่าเมย์จะตามบีมากินไหม
ก็คงต้องให้น้องมากินด้วยแหละเพราะว่าเรากินคนเดียวไม่หมดหรอกว่ากันตรงๆเขาให้มาเยอะมากเลยอะ
งั้นเดี๋ยวแป้งไปตามบีมาเนาะอย่างเงี้ย
แต่ลูกที่มารอกินอย่างเดียวเลยอะมันดูไม่ทำไม่
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญจ้า เดี๋ยวจะคีบเกี๊ยวไส้น้องมีก่อนก็แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
เอาไปแค่นี้นะ
น้ำจิ้มอ่ะ
หนูไงข้างหน้าไงโอ้โหโวยวายเก่งมาก
เฮ้ยอ่ะถูกปะเนี่ย
ปิดอยู่หรือเปล่า
กินแป้งวางยากู
เปิดฝาเลยไหมล่ะ อ่า
เข้าไปถ่ายมาถามถ่ายอะไรเขาบอกให้เข้าไปนั่งกินด้วยบอกเย้
โอ้
เกลียดบีอ่ะ
อ่ะ
ให้เกียรติ
หนู
บีต้องตอนนี้บีต้องพูดดีๆกับพี่บีต้องแบบพีนอกพีเท่าอย่างแรงถ้าบีอยากกิน
ได้ อืม
เดี๋ยวนะมันเปิดตะเกียบก่อนนี่มันแกะตะเกียบ ก่อนฉันอีกอ่ะ
สนานนู่นนั่นนี่
โอ้โห มันรอดหมด
บีแล้วอันอื่นอีก3ชิ้นใครเขาจะไปจิ้มได้อ่ะ มันมีอีก3ชิ้น
หกเหรอ
มันลาด
มันราดคนเดียวหมดเลย